รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Auto Motor Thailand ครับ ในช่วงแบบนี้นะครับฝนก็ยังตกอยู่นะครับใช้รถด้วยความระมัดระวังครับในช่วงรถต้องรู้วันนี้ผมมีเรื่องราวของ Mercedes-Benz S-Class ครับต้นทางของรถหลายๆรุ่นจากค่าย Mercedes-Benz นะครับที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมากมายเลยอันนี้เราให้รับชมทั้งรีวิวพร้อมกับผลทดสอบครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับวันนี้มีรถใหม่มานำเสนอถึงสองรุ่นครับรุ่นแรก เปอโย สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับกับอีกหนึ่งรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ แอล ไอ ครับและสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับการ warm up เครื่องยนต์นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญก่อนเดินทางนะครับแต่วิธีการ warm up เครื่องยนต์แล้วก็คุณประโยชน์ของเขานั้นมีอะไรบ้างช่วงนี้เรามีคำตอบให้ครับเอาละครับอัครยานยนต์กับ Mercedes-Benz The S-Class นะครับในรุ่น สามห้าศูนย์ ดี AMG Premium รออยู่หลังโฆษณาครับ
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ เอส ยู วี คันแรกของคุณ
Feel the drive. ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ เอส ยู วี คันแรกของคุณ
Feel the drive. ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
วันนี้มีรถใหม่นะครับแล้วก็เป็นรถที่ถือว่าเทคโนโลยีนำสมัยก็ว่าได้แล้วก็เป็นต้นทางของรถอีกหลายรุ่นจาก Mercedes-Benz ครับและรุ่นที่เราจะนำไปรีวิวพร้อมกับทดลองขับในวันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปนั่นก็คือ AMG Premium นะครับมากับสมรรถนะของ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบ เทอร์โบเป็นแบบ two stage นะครับ First impression ที่ผมเห็นครั้งแรกหรือท่านผู้ชมเห็นครั้งแรกนะครับ ดูแล้วดูวัยรุ่นมากขึ้นนะ ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นจากการดีไซน์เส้นสายต่างๆในตัวรถนะครับ เรียกง่ายว่า ออกมาเป็น target ของวัยรุ่นสร้างตัวหรือเถ้าแก่น้อยอะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วล่ะ
มาขอบคุณมากครับบก.จุ๊บให้เกียรติสำหรับเรามานั่งด้านหลังนี้โอ้โหต้องบอกว่าที่นั่งนี่ boss seat จริงๆนะฮะมันกว้างขวางสะดวกสบายมากเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ วางชาร์จก่อนมีแท่นชาร์จ wireless อยู่ข้างหลังนี่นะครับ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยผมจัดระบบเชื่อมโยงกับ อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ได้หมดแล้วนะฮะ เอ่อมันก็สามารถที่จะเชื่อมโยง กับหน้าจอเนี่ยนะแล้วก็เอ่อเราก็เมื่อกี้ดูค้างเมื่อกี้ผมนั่งดูเอ่อรายการของเราเนี่ยเนี่ยออโต้มอเตอร์เนี่ยค้างอยู่ นะก็เดี๋ยวนั่งดูต่อได้เลย นะในระหว่างที่บก.จุ๊บขับไปเนี่ยผมก็จะได้ดูรายการไปด้วยพร้อมๆกันนะ แหม สะดวกมาก ผมมี wireless หูฟังไร้สายของเขาเนี่ย มาให้ อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ฟัง รายการต่างๆ จากหน้าจอนี้ได้นะฮะก็สะดวกสบายมากมี ไอ สีสันสวยงามด้วยไฟ ambient อะไรต่างๆพวกนี้ของเขาเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่ามหากาฬจริงแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีแพดอยู่อันนึงสำหรับที่ จะ ควบคุมการทำงานของหรือดูข้อมูลต่างๆเนี่ย ผ่าน แพดอันนี้ซึ่งสามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับ ก็จะควบคุมดูข้อมูลของรถในขณะที่ขับไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของ Navigator อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ดูจาก ดูจากในแพดนี้ได้เลยแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับ หน้าจอนี้แต่ว่า หน้าจอนี้มันก็จะค่อนข้างจะระยะไกลเพราะฉะนั้นบางฟังก์ชันอย่างเช่นถ้าเราเชื่อมโยงกับ เบราว์เซอร์ <coughs> อินเทอร์เน็ตนะมันก็อาจจะไกลไปในกรณีที่จะทำงานอย่างเงี้ยจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทำงานเพราะฉะนั้น ถ้าจะทำงานก็ยังคงต้องอยู่ใน position ตรงนี้อยู่นะฮะเพื่อที่จะ สามารถสัมผัสหน้าจอใช้งานได้นะครับยกเว้นในกรณีที่ต้องการจะผ่อนคลายในการเดินทางนะก็มาดูข้อมูลจาก ในแพดที่อยู่เล็กๆที่อยู่ข้างๆนี่นะครับใช้ได้นอกนั้นแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้เนี่ยผมต้องการผ่อนคลายแล้วเนี่ยผมก็จะไปใช้ระบบที่เรียกว่า ปรับเบาะนอนเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นระบบแบบ One Touch นะก็กดปุ่มทีเดียว ก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบได้เลย
ผมเข้ามาอยู่ในส่วนของ cockpit ในตำแหน่งผู้ขับขี่นะครับ เหมือน จะแยกส่วน ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมือน section เฉพาะของผู้ขับขี่เลย มันแยกออกจาก การเบาะนั่งต่างๆเนี่ยชัดเจนนะฮะแล้วก็ผู้ขับขี่ตรงอย่างที่ว่า จอ สิบสองจุดสาม นิ้วที่เคยมีในรูปแบบของตัว wide screen เต็มหน้าบริเวณคอนโซลกลางนี้นะครับ เปลี่ยนจาก สิบสองจุดสาม มาเป็น สิบสองจุดแปด นะครับ แล้วก็ย้ายไว้ตรงกลาง ซึ่งแน่นอนว่าเทรนด์นี้เนี่ยจะเป็นเทรนด์การดีไซน์รถ Mercedes-Benz ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ E-Class ใหม่ C-Class ใหม่หรือรุ่นต่างๆ ก็จะเห็นหน้าจอของคอนโซลที่เป็นดีไซน์ประมาณนี้ ระบบในเรื่องของป้องกันก่อนเกิดเหตุหรือป้องกันหลังเกิดเหตุนะครับ Airbag สิบเอ็ด ลูก สิบสาม ตำแหน่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ Mercedes-Benz ติดตั้งให้กับ S-Class คันนี้ แน่นอนว่าช่วงล่างของอัครสถานระดับ First Class คันนี้ครับ
ถูกต้องเลย
Air Suspension นะครับ ก็ซับแรงสั่นสะเทือนเขาพยายามคง body ให้อยู่กับที่ แต่ช่วงล่างเนี่ยทำงานของเขาเองโดยที่ซับแรงสั่นสะเทือนไม่ให้มาถึงผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารด้วยซ้ำนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจความสูงของตัวรถในกรณีที่ว่าใช้ความเร็วเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาจะปรับตัวเองให้เตี้ยลงมา ก็เป็นเรื่องของ Aerodynamic ที่ที่ทางผู้คิดค้นผู้ออกแบบเขาติดตั้งเอาไว้นะครับ ความแข็งอ่อนของโช้คอัพ ที่เป็นระบบแอร์นั้นนะครับ รวมถึง เครื่องยนต์และพวงมาลัย มีการตั้งโปรแกรมการขับขี่เอาไว้ในโหมดของ Dynamic Select นะครับ แต่ถ้ายังไม่พอใจยังไม่ถูกกับสไตล์การขับขี่ของตัวเองนะครับ สามารถเลือกตั้งปรับเซตในรูปแบบของ Individual ได้ ในเรื่องของการขับขี่ตอนนี้นะครับ นอกจากเม็ดฝน เสียงเล็ดลอดจากข้างนอกเข้ามาเงียบเงียบมากๆเลยนะฮะ ความเร็วอยู่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ฟีเจอร์อื่นๆ น่าสนใจตรงที่ว่ามีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ Adaptive Cruise Control นะครับ ตัว Lane Keep ต่างๆ เดิมทีโปรแกรมของการ set up ระบบพวกนี้เนี่ย เราจะสามารถสัมผัสได้นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ในกรณีที่เราขับตามข้างหน้าอยู่ แล้วข้างหน้าเบรกจนสนิท เดิมทีระบบพวกนี้เนี่ยตั้งโปรแกรมที่ว่าคือมันจะลักษณะเหมือน กดเบรกอยู่ประมาณ สี่ห้า ครั้งก่อนรถจะหยุดสนิท แต่ตอนนี้เขาประมวลผลจากผู้ใช้งานจริงนะครับ เราเบรกรถยังไงนะครับ ให้หยุดนิ่ง ระบบ เป็นอย่างนั้นเลย ในส่วนของตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control เองก็ดีนะครับ Lane Keep เองก็ดีเนี่ย พัฒนามาให้ดีขึ้นทำงานได้ smooth ขึ้นนะครับ กรณีที่รถออกนอกช่องทาง ที่ผ่านมาเราเคยสัมผัสเจอนะครับ จะดึงกลับให้อัตโนมัติก็จริง แต่ว่า หวาดเสียวพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็น แบรนด์ไหนก็ตามนะครับ แต่ครั้งนี้ Mercedes-Benz ปรับใหม่ มัน smooth ขึ้นครับ เหมือนการใช้งานด้วย ด้วยมนุษย์นะครับ ไม่ได้เหมือนการใช้งานที่เป็นการ set up โปรแกรมเอาไว้ เบรกก็นวลขึ้น smooth ขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดี เครื่องยนต์นะครับ ในตัว สามห้าศูนย์ ดี ก็ถือว่าเป็นเครื่อง เครื่องสหกรณ์ว่าง่ายๆนะ ในโมเดลเก่าของเขา S-Class ที่ Generation หก นะครับเพราะเครื่องยนต์ก็เป็นตัวนี้นะครับ ในรูปแบบของ หก สูบดีเซลนะครับ เทอร์โบเป็นเทอร์โบแบบ two stage นะครับ แล้วก็แรงม้า สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า พร้อมกับแรงบิดสูงฮะ หกร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียว ผมสัมผัสมาสักพักหนึ่งนะครับ เขาไม่ได้ละเลยตำแหน่งของผู้ขับขี่เลยนะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ไม่ได้ คือจริงๆแล้วควรจะเน้นไปทางความหรูหราหรือว่าพื้นที่ของเบาะนั่งแถวสองซะมากกว่าในอดีตที่ผ่านผ่านมา แต่วันนี้ดีไซเนอร์ของ Mercedes-Benz เนี่ยให้ความสำคัญกับคนขับ เฉพาะเลยนะ ผมผมมองว่าเป็นแบบ cockpit เฉพาะเลยที่ที่ให้ผู้ขับขี่ดูแลได้เองนะครับ ในอดีต จะใช้งานทีเนี่ย ผู้ขับขี่ต้องมาคุมให้ผู้โดยสารแถวสองวันนี้ผู้โดยสารแถวสองมีคล้ายๆเป็นแท็บเล็ตแยกออกมา ที่คอยสั่งการระบบนะฮะไปเข้าสู่เรื่อง feeling การขับขี่กัน เครื่องยนต์ที่บอกหกสูบนะครับ พัฒนา ให้เป็นดีเซลที่มีความเงียบลงมาจากเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเทียบกับดีเซลของญี่ปุ่นนะครับ ดีเซลยุโรปที่เป็นเจ้าแห่งการพัฒนาของเขาวันนี้เงียบมากๆ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะครับ จาก Eco Sticker อยู่ประมาณ สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณ ศูนย์ถึงร้อยในระดับรถของ S-Class นะครับ คันนี้อยู่ที่ หกจุดสี่ วินาทีเท่านั้นเรียกว่า ดึงแบบหลังติดเบาะพอสมควรเหมือนกันนะครับ โหมด Dynamic Select ก็มีให้เลือก หลาย ๆ โหมด ตอนนี้เราสัมผัสกับช่วงล่างของ Air Suspension จาก Mercedes-Benz นะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็นตัว Airmatic คือตอนนี้วิ่งอยู่บนถนน ตัวถนนเองมันเป็นลอน เป็นพื้นเป็นลอนอยู่แล้วนะครับ ปกติถ้าไม่ได้เป็น Airmatic นะ เราจะมี bumper
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมในฐานะคนขับ ผมยังไม่รู้สึก เกียร์จะแบ่งตัว อัตราทด เก้า จังหวะ แล้วก็ราบลื่นมากในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้ง paddle shift ที่พวงมาลัยแป้นอาจจะเล็กลงไปนิดนึง แต่ก็กระชับดีใช้งานได้ สะดวกสบายพอสมควรนะครับ อดีตอาจจะแป้นใหญ่กว่านี้ นี่แป้นเล็กลงมานิดพวงมาลัยก็ เปลี่ยนรูปแบบถือว่าเป็น gen ใหม่ที่ในอนาคตพวงมาลัยของ Mercedes ไม่หนีจากแบบนี้ไปแน่นอนครับ
เอาละครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาของการผ่อนคลายสักหน่อยนะครับจะใช้โหมด ปรับเก้าอี้นั่งให้มันราบขึ้นนะก็สะดวกมากใช้เป็นระบบ กดปุ่มสัมผัสที่ด้านข้างนี่นะครับกดทีเดียว นะ เขาจะจัดการของเขาเอง ภายในเวลาประมาณยี่สิบสองวินาที ครับ แล้วเบาะนั่งจะก็จะปรับเอนนอน ก็เหมือนกับเราอยู่ในเบาะนั่งของชั้น First Class นี่แหละครับถึงกับหลับเอาได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นรถที่นั่งได้สบายมากที่สุดและที่สำคัญมันไม่ทำให้เราหยุดการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้นะด้วยระบบ Connect ของเขาเนี่ยซึ่งแหมมันมันมันทำให้ทุกอย่างง่ายได้ไปหมดแล้วก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมนั่งสบายที่สุดเลย
สบายแน่ๆครับ เบาะนั่งทั้งนวดได้ทั้งความร้อนความเย็นในตัวเบาะ
อืม อ่า
คือถ้าไม่ต้องขับ ลงไปนั่งอย่างเดียวก็สบายแล้ว
ยังติด ยังติดใจอยู่เลยยังติดใจอยู่เลย
แต่ในส่วนของตัวรถนะครับ
<laughs>
ราคาค่าตัวของ Mercedes-Benz S-Class สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium คันนี้ครับ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น
อืม
บาท
อันนี้รุ่นท็อป
รุ่นท็อป
ครับ
แต่รุ่นรองลงมานะครับเขาเรียกว่า
ครับ
The New S-Class สามห้าศูนย์ ดี Exclusive
ครับ
ความแตกต่าง หนึ่ง คือเรื่องของราคาตั้ง
ใช่
หกล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท
แต่ดูเหมือนว่าฟีเจอร์เขาก็จะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะ
ห่าง อย่างนี้ฮะ ความแตกต่างเนี่ยเกิดจากรูปลักษณ์ก่อนนะครับ
อ่า ใช่
เพราะว่าตัว เอ เอ็ม จี Premium เป็นเรื่องของ
อืม
Body Part รอบคันที่ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
ชุดแต่งชุดแต่งเอ เอ็ม จี เขา
นอกจากนี้ครับ ความแตกต่างของลวดลายล้อแม็ก
อ่า
กับขนาดไซส์ของเขา
ครับ ครับ
เจ้า เอ เอ็ม จี Premium ใน ยี่สิบ นิ้วนะครับส่วน
อ่า
Exclusive เหลือ สิบเก้า นิ้ว
อืม
เบาะหนังข้างใน เอเอ็มจี
ครับ
Premium เป็นหนัง Nappa นะครับ
ครับ
ส่วนตัว Exclusive เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นอีกแบบหนึ่ง
รวมถึงฟีเจอร์บางตัวที่ลดหลั่นลงไป แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ
ครับ ใช่ใช่ผมว่ามันแตกต่างกันน้อยมากอ่ะเพียงแต่ว่าถ้าชอบแบบไหนนะก็ว่ากันไปครับ
คือ แล้วก็ไอ้ฟีเจอร์ที่แตกต่างเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการใช้งาน
อืม ใช่
เท่าไหร่นักต้องบอกอย่างนี้
ใช่อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ เอส ยู วี คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
ก้าวสู่อีกขั้นที่เป็นตัวเรา ด้วยพลังจากข้างใน กับความคุ้มค่าที่มากยิ่งขึ้น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ เอส ยู วี คันแรกของคุณ
Feel the drive.
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda ฟอร์ด บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand นะครับมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่ามาตรการความเข้มข้นในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโควิดนี่ส่งผลมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์เองก็รับผลกระทบกันไปเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับยอดขายรถยนต์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นรายงานล่าสุดเนี่ยตกไปถึง สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับและยังคงตกต่อเนื่องมานับตั้งแต่มิถุนากรกฎานะครับสิงหาคมก็ยังตกต่อเนื่องเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดยอดสะสมแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ยังคงมากกว่านะครับเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เราจะต้องจับตาดูนะครับว่าตลาดรถยนต์เนี่ยมีโอกาสที่จะผงกหัวขึ้นเมื่อไหร่นะครับอย่างไรก็ตามนี่ตอนนี้เริ่มมาตรการนี้มีการผ่อนคลายขึ้นมากแล้วนะครับก็คาดหวังว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คงจะมีทำให้การค้าขายเนี่ยกลับมาคล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็ยังมีความหวังว่างาน Motor Expo ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ยังเป็นความหวังของแวดวงยานยนต์ว่าจะได้จัดหรือไม่นะครับอย่างไรก็ตามก็มีสัญญาณค่อนข้างจะดีนะเราก็หวังว่าถ้างานได้จัดมาในตลาดรถยนต์ก็คงจะคึกคักขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้เรื่องของการทำโปรโมชั่นเพื่อการขายรวมทั้งการเปิดตัวรถใหม่ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุด บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เปิดตัวรถรุ่นใหม่ของเขานั่นก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ แอล ไอ นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ แอล ไอ Luxury ใหม่นี้ยังคงลุคสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเช่นเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมก็คือมีมิติรถที่มีความยาวมากขึ้นจากการยืดช่วงล้อเช่นเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ แอล ไอ M Sport ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นั่นเองโดยมีมิติความยาวรวม สี่ พันแปดร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร ความกว้างที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ประตูหลังที่กว้างขึ้นกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม เดิมถึง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ช่วยให้ผู้โดยสารเบาะหลังเข้าออกจากรถได้สะดวกยิ่งขึ้น และมีพื้นที่ห้องโดยสารแถวหลังยาวขึ้นอีก สี่สิบสาม มิลลิเมตร บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสองศูนย์ แอล ไอ Luxury นั้นยังคงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตร สี่ สูบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Twin Power Turbo กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน แปดจุดหนึ่ง วินาที ครั้งนี้มาด้วยราคาจำหน่าย สองจุดสี่หกเก้า ล้านบาท เรายังมีรถยนต์จากฝรั่งเศสนะครับ นั่นก็คือเปอโยครับ เปิดตัวรุ่นใหม่ของเขาเป็น เอส ยู วี รุ่น สามศูนย์ศูนย์แปด ครับ เปอโยประเทศไทยเปิดตัว สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี รุ่นใหม่ภายใต้คอนเซปต์ Face the New Face นั่นก็คือการปรับโฉมใหม่อีกครั้งหนึ่งของ สามศูนย์ศูนย์แปด ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว และก็ได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นอย่างดี จนทำให้มีประชากรของเปอโยในช่วง สอง ปีที่ผ่านมากว่า หนึ่งพัน คัน การปรับตัวครั้งใหม่นี้ถูกปรับให้ดูชัดเจนและทันสมัยยิ่งขึ้น สะดุดตากับกระจังหน้าแบบไร้กรอบ สวยงามล้ำสมัย เพิ่มความชัดเป็นเส้นคลีบทอดยาวใต้ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ขนาบข้างด้วย Daytime Running Light แนวตั้งคล้ายกับเขี้ยวสิงโตเพิ่มความสปอร์ตด้วยช่องดักลมสีดำบนกันชนด้านหน้า ขณะที่ปลายฝากระโปรงด้านหน้าติดตั้งตัวนูน สามศูนย์ศูนย์แปด ระบุรุ่นชัดเจน พร้อมด้วยราวหลังคาดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านท้ายก็มีการปรับไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี สะท้อนกรงเล็บสิงโตได้อย่างทรงพลัง พร้อมไฟเลี้ยวแบบไล่ระดับ ภายในห้องโดยสารมีความโดดเด่นตรงที่มาตรวัดดิจิตอลอเนกประสงค์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วด้านหน้าคนขับ สามารถปรับการแสดงผลได้อย่างอิสระ ติดตั้งทัชสกรีนอเนกประสงค์ขนาด สิบ นิ้วบริเวณกลางแดชบอร์ด เป็นจอภาพความละเอียดสูง รองรับการสั่งงานด้วยเสียง ทั้งระบบนำทางโทรศัพท์เครื่องปรับอากาศและคลื่นวิทยุ ในขณะที่เครื่องยนต์นั้นยังคงเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร Twin Scroll Turbo หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า มีแรงบิดสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร เรียกว่าสูงที่สุดในรถยนต์กลุ่มเดียวกัน ซึ่งช่วยให้เป็นรถที่มีอัตราเร่งดีและใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่า The New Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด เอส ยู วี คันนี้ก็ขึ้นโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่ง จุดหกแปดเก้า ล้านบาท อันนี้เป็นเรื่องของการบริการนะครับ ฟอร์ด เปิดแคมเปญใหม่นะครับสำหรับเรื่องของบริการหลังการขายที่เรียกว่า Ford Care ครับ ฟอร์ด ประเทศไทยเปิดตัวโปรแกรม Ford Care โปรแกรมการขยายระยะการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่ในรูปแบบสมาชิกที่มอบการดูแลและคุ้มครองรถของลูกค้าแบบครบวงจร พร้อมมอบความสบายใจในการถือครองรถยนต์ ฟอร์ด ระยะยาวโดย Ford Care จะให้การคุ้มครองต่อเนื่องเมื่อการรับประกันรถใหม่จากโรงงานสิ้นสุดลง Ford Care มี สอง แพ็กเกจด้วยกันนั่นก็คือ Go Package และ Drive Line Package ขึ้นอยู่กับจำนวนกลุ่มอะไหล่ที่จะให้การรับประกันตั้งแต่เครื่องยนต์ระบบส่งกำลังไปจนถึงระบบเสียงและระบบไฮเทคโนโลยีถ้าเลือกซื้อโปรแกรม Ford Care ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้นะครับจะได้รับส่วนลดทันทีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ คลิปทิ้งท้ายวันนี้ไปกันที่ผลงานของเคนบล็อกครับดริฟเทพของเรานะครับกับ Ford Fiesta ของเขาซึ่งครั้งนี้เขาไปถ่ายทำจิมคาน่าของเขาที่สวีเดนครับก็ละเลงกันบนถนนหิมะเลยนะครับต้องบอกว่าพลาดไม่ได้สนุกสนานตื่นเต้นทุกวินาทีครับ สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
รู้ก่อนขับกับอีซูซุตอนการอุ่นเครื่องยนต์จำเป็นแค่ไหน ก่อนขับรถออกจากบ้านทุกครั้ง หลายคนคงใช้วิธีติดเครื่องยนต์เพื่ออุ่นเครื่องยนต์เป็นเวลานานหลายนาที แต่จริงๆแล้วการอุ่นเครื่องยนต์นั้นมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับรถยนต์ในยุคปัจจุบัน และเราจะอุ่นเครื่องยนต์อย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเปล่าของพลังงาน รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีการมาแนะนำให้ทราบกันครับ การอุ่นเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ที่ใช้งานเป็นประจำ การติดเครื่องยนต์เพื่ออุ่นเครื่องนานหลายนาที ก่อนจะขับรถออกเดินทางในตอนเช้า อาจจำเป็นสำหรับรถยนต์เก่าอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี เพื่อรอให้น้ำมันเครื่องไหลเวียนเข้าสู่ระบบ และเพื่อให้เครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงขึ้นถึงระดับทำงานปกติ สำหรับรถยนต์ยุคปัจจุบัน มีเทคโนโลยีช่วยเหลือต่างๆมากมาย อีกทั้งประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องก็ถูกพัฒนาให้สามารถทำงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งการติดเครื่องยนต์ทิ้งไว้นานๆ นอกจากจะไม่จำเป็นแล้ว ยังสิ้นเปลืองพลังงาน และยังสร้างมลพิษให้กับที่อยู่อาศัยของคุณอีกด้วย แต่การที่จะสตาร์ทรถและออกตัวไปอย่างรวดเร็ว ใช้ความเร็วสูงๆรอบสูงๆในทันที ก็ไม่ใช่วิธีการที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง ข้อแนะนำสำหรับการอุ่นเครื่องโดยไม่เสียเวลา และไม่สร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ก็มีวิธีปฏิบัติง่ายๆ คือ เมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว ปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานที่รอบเดินเบา ในระหว่างนั้นก็คาดเข็มขัดนิรภัย ตรวจสอบกระจกมองข้าง กระจกมองหลัง เปิดแอร์ เปิดวิทยุ หรือตรวจสอบสิ่งของที่จะนำติดตัวไปด้วยให้เรียบร้อย ค่อยๆเคลื่อนรถออกไป โดยใช้ความเร็วกับรอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงนัก หากที่พักอยู่ในซอยก็ใช้ความเร็ว สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับไปเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร เมื่อเข็มวัดอุณหภูมิหม้อน้ำถึงจุดกึ่งกลาง หรือไฟเตือนความร้อนสีน้ำเงินดับลง ก็สามารถใช้ความเร็วที่สูงขึ้นได้ วิธีการเช่นนี้ก็จะได้ทั้งอุ่นเครื่องยนต์ และได้ระยะทางไปด้วยพร้อมๆกัน การอุ่นเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ที่จอดไว้นานๆ รถยนต์ที่จอดทิ้งไว้เป็นเวลานานๆ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้งานก็อาจเกิดความผิดปกติได้เช่นกัน นอกจากนี้แบตเตอรี่ก็จะเกิดการคายประจุ จนไม่มีไฟเหลืออยู่อีกต่อไป เราจึงต้องสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่ออุ่นเครื่องยนต์บ้าง ซึ่งก็มีวิธีการมาแนะนำดังนี้ครับ หมั่นสตาร์ทเครื่องยนต์สัปดาห์ละครั้ง ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที โดยติดเครื่องยนต์เดินเบา ห้า นาที หลังจากนั้นเร่งเครื่องยนต์ให้รอบเครื่องยนต์ทำงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที อย่างน้อยประมาณ ห้า นาที เพื่อชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่ หากสามารถทำได้ควรนำรถออกมาขับบ้าง เพื่อให้ระบบกลไกต่างๆของรถทั้งหมดได้ขับเคลื่อน หรือขยับรถเดินหน้าหรือถอยหลังไปจอดจากจุดเดิมเล็กน้อย เพื่อให้น้ำหนักของรถยนต์ที่กดลงบนยางเปลี่ยนตำแหน่งการกดทับ ลดความเสียหายของยางในจุดเดิม ที่อาจจะทำให้ยางเสียความสมดุล การอุ่นเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทาง ถือว่ายังมีความจำเป็นอยู่ เพื่อให้ระบบต่างๆภายในเครื่องยนต์พร้อมสำหรับการใช้งาน แต่การอุ่นเครื่องยนต์ด้วยการติดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆนานๆ ก็เป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน สร้างมลพิษและเสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ เราจึงต้องหาจุดกึ่งกลางเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน และหาวิธีการยืดอายุรถยนต์ของคุณให้ใช้งานได้นานๆไปพร้อมๆกันครับ
และทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ท่านที่เข้ารับชมช่วงไหนของรายการนะครับ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือที่ Facebook Fanpage ชื่อเดียวกันนะครับ Auto Motor Thailand ในส่วนของเว็บไซต์เราใช้ชื่อว่า ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ ลองเข้าไปอัปเดตข่าวสารกันดูได้นะครับ ก็พบกันใหม่กับรายการ Auto Motor Thailand นะครับ ทุกวันเสาร์ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ